ดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่งบักเดือครับ แนวค่าข้อครับ <laughs> แนวค่าข้อเกือบตาย บักเดือ
โอ้อนุรักษ์ไว้ในน้ำอื่นหน่อยดิ
บักเดือเนี่ยหายากเลยครับ ผม
ผลไม้โบราณ
เยอะ
เนี่ย ไม่โบราณไม่
ยังประชุมบูรณาการมาอยู่ว่าเสียน
ไม่โบราณหายากเลยครับ
ไม้โบราณ
มันสุกแล้วครับ ผมเนี่ยสุกแล้ว อันเฒ่าแก่เพิ่นว่าบักเดือหวานมาท่านมีต้นเดียวครับนี่
อ่า นี่ต้นเดียวครับ
มีต้นเดียวกำลังกำลังงามเลย
อนุรักษ์ไว้ครับ
นี่ครับผมบักเดือ
อืมเขาแซ่บไปเลย
ฮะ
แซ่บ
ของแท้
แซ่บอีหลี
อืม
ซิมมึงดูล่ะ
ยิบเอาไง เนี่ย
โอ้สุดยอด
อืม
อืม
หาว่าแซ่บมาแล้วลองซิมมึง
เอาไหมเอาไหมไหม
หน่วยไหมหน่วยหน่วยแดงแดง
นี่ครับนี่หน่วยแดงหน่วยแดงหน่วยแดงบักเดือหวานนี่
โอ้
บักเดือ
ห่วยก็ผมก็เห็นอยู่แล้วบ่ฝาดจังเม็ด
อืม
มะเดื่อเนาะหวานอีหลีติมันเป็นพันธุ์อยู่บ่ฮึ
เอากิน
อืม
โอ้
อืมแซ่บ
ม
ปะ
แซ่บ
อืม
บ่ค่าคอ
ไม่ได้มาตั้งแต่เนี่ย
เนาะ
ก็พอหึ
ไม่ได้มาตั้งแต่
เอามาจะไก่อยู่
อ
อื
ื
ม
ม
น้องไป
มีต้นเดียวนะครับเนาะ
เอาไปปลูกก็
ดกเลยครับ
น้ำใดพุ่นอ่ะมันน่ะมันหน่วยเกิดตั้ง
เฮ้ย
มีเบียร์เอาเลย
ดกอลากเลยครับ
อืมเบี้ยมันเกิดบอกข่อยเนี่ยไอ้ปลูกไว้อนุรักษ์ซื่อๆเนาะ
อืม
มันอึดเอาเด้
อืม
อันนี้ในเถียงมัน
ขึ้นเอาขึ้นเอา
พูดอะ
อืมเบาหลาย
พอแล้วครับ พอแล้ว พอแล้ว
ข่อยพอได้ซิม
บักเดือครับ
เดี๋ยวค่อยสิขึ้นให้
บ่มันล้นอยู่นี่ละ
มะเดื่อมะเดื่อมะเดื่อนี่ครับเม็ดมัน
เอาไปหลายกับเสียดายด่าผู้อื่นน้ำ
ว้ายบ่มีผู้ใดเอาดิ
บ่บ่บ่ต้องขึ้นบ่ต้องขึ้นอันตราย
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
นี่นี่นี่
พอแล้ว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 
โดนเต็มดินด้วยครับ เอ้าขึ้นต้นไม้มา
เอาในรูปแล้วบัด
ตัวแก้ขึ้นเอง
เอาแก้ขึ้นเองค่ะ
เอาถึงมา
ข้าวโพดเด้นี่
ตัวแก้ ตัวแก้โรงงานกันเองครับผม
สอเอียงก็
ใช่แล้วบ่เตาถ่าน
ถ่ายแล้ว
อ่าไปเก็บบรรยากาศอยู่เตาถ่านครับหันเห็น
เต้าฐานสอสนั่น
เออ
พนักงานกำลังเอาเอาไม้เอาฟืนลงเตาอยู่
ออก ออกหยังก็ออก YouTube ออกอันนั้นมันได้ออกข่าว
ครับ
เออ
ซื้อข่าวนะออกหยังก็ฮะ
ออกรถ ออก YouTube
อืม
ช่องไหนก็ฮะ
โลด ช่องแปดเนี่ยเขามาเฮ็ด
อืม
อืมธรรมดาเลยครับ
นักข่าวช่อง
นี่ครับเถ้าแก่เพิ่นนะครับเถ้าแก่โรงงานเตาถ่านเพิ่น
สอสนั่น
นั่นทุ่ง
ทุ่ง
สอสนั่นทุ่งบ่
อืม
อืมนี่ครับกำลังเก็บบักเดือ
ได้หุ่นดีครับ
<laughs> มาพ้อบักเดือต้นนี้มันดกคักดกแน่นะผมว่า
ฝากผู้มาเหยียนที่แทนที่เสียน
เออ
นี่นี่รุ่นที่สองนี่นี่ ของปีนี้
บัก
บ่
เออ
เดือ
เดี๋ยวมันล้นนี่ก็ขึ้นอีกบัน
บ่
อู
เออ
มันสิเกิดเองมันสิขึ้นเอง
้
มันเป็นเองของมันน่ะเป็นแบบบักต่อรุ่นต่อรุ่นล้น
อ๋อ
อัน
มาดกคักตรงเนี้ยครับพุ่นน่ะ
ยังนะได้เกินเฮ็ดแล้วบ่ลุงพอแล้วขอบคุณมากค่ะ
อืมพอแล้วครับพอแล้วครับ พอแล้วหลายแล้ว
ของต้นของต้นเฮ้
หือ
ไปเก็บเฮ็ดกินแน่แล้วบ่ยังนะเจ้า
บ่เหลว
มันซ้อนหนองม่วงเนาะ
ม่วงก็ดกคักบักม่วงอันน้ำดอกไม้ดก
นี่ครับ
เออ
บักม่วงก็ดกครับ
เจ้าว่าข่อยว่าเอาปลาตอเจ้าปลูกยามใดเจ้าได้กินเบิดแล้วตัวนี้ซั่นดอก
นี่ครับพื้นที่
ว่าสิอั่นให้เขาอั่นปลูกอ้อยอยู่นะ
อืม
บ้านนี้อั่นเอาเอาเงินค่าเช่าว่าสิเดี๋ยวอั่นข้อยว่าสิว่าขุดสานี่ขุด
ขุดบ่
ใกล้ๆนี่บ่
เออ นี่แหละใส่เดินนั่นโลกบักม่วงออกสองแถว
อืม
พื้นที่ยังไรครับเนี่ย
เฮ็ดเป็นบ้านสวนเฮ็ดเป็นสวน
บ่อั่น
พื้นที่ผมว่าไม่ประมาณเจ็ดแปดไร่บ่
เลี้ยงเลี้ยงปลาไหมเลี้ยงปลาดุก
อืม อืม
พอบ้านของยาวเดี๋ยวนี้นายกเราเฮ็ดนี่เป็นล่ำเป็นสันแต่
อืม อืม
นายกกันของยาวนี่สาโรจน์
พู้นครับโรงงานอยู่พู้นครับ
อ๋อ
เราพาเทบ้านเฮ็ดโอ้
พื้นที่
ยผู้ละสองสามบ่อ
เฮ็ดได้มันดีดีลุงเพราะว่ามัน
มันนั่น สสามสามเดือนสี่เดือนจับเทื่อนึงน่ะปลาดุกน่ะ
แม่น
อืม สิบ่เลี้ยงปลา
บ้านหมองตลาดมันมัน
เออ ตลาดนี่
บ่อึดรองรับได้หลายนะซุมื้อนี่
บ่อึดเออตตตลาดปลาปลาดุกนี่เขาเอา
มีมีแต่โครงการเนาะ
อืม
เออ เอาเอาบ่อั้นน่ะนะ
นั่นล่ะ
อืม
ปลาดุกนี่
แล้วก็มันสิเลี้ยงง่ายกว่าปลาอื่น
เลี้ยงเลี้ยงง่ายกว่าปลาอื่นบัด
บ้านไปติดต่อนั่นไว้นั่น
เรา เราลงเราลง
กากหมูนั่น
อ่าส่ำนี้ครับพี่น้องครับ
ห้องเย็นไว้แล้ว
อืม
ถ้าเราเข้าไปเอา.
อืม